ชีวิตครอบครัวก็เหมือนจะไปได้ดีแต่ว่าทางด้านคุณสามีเนี่ยก็ไปขับรถชนเขานางเอกของเราก็เลยต้องสละเวลาไปดูแลนะครับ คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่มีภาพลามกหรืออนาจารแต่อย่างใดนะครับ เปิดเรื่องมานะครับก็จะเป็นสามีนางเอกของเราเพิ่งจะเลิกงานแล้วกำลังขับรถกลับบ้านแต่ว่าวันนี้สามีนางเอกของเราค่อนข้างจะง่วงนะครับแล้วพอดีมีผู้ชายคนหนึ่งกำลังเดินข้ามถนนสามีนางเอกของเราก็เลยได้ชนเข้าให้หลังจากชนเสร็จทางด้านสามีนางเอกของเราก็รีบเดินลงมาดูเลยนะครับคนที่โดนชนเนี่ยอาการค่อนข้างจะหนักสามีนางเอกของเราก็เลยโทรเรียกรถพยาบาลนะครับเช้าวันต่อมานางเอกกับคุณสามีก็รีบเข้ามาหาคนที่โดนชนเมื่อคืนนะครับพอมาถึงสามีนางเอกของเราก็ได้กดออดหน้าบ้านแล้วสักพักหนึ่งขอเรียกเป็นพระเอกเลยแล้วกันนะครับพระเอกของเราก็เลยได้เปิดประตูออกมาทางด้านนางเอกกับคุณสามีก็เลยได้กล่าวทักทายสวัสดีพร้อมกับกล่าวขอโทษพระเอกของเราด้วยนะครับทางด้านพระเอกของเราก็เลยได้เชิญทั้งสองคนเข้ามาในบ้านนะครับพอเข้ามาถึงในบ้านสามีนางเอกของเราก็รู้สึกผิดหนักเลยนะครับเพราะว่าดูเหมือนพระเอกของเราจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยทางด้านนางเอกของเราก็เลยได้ขอโทษแทนคุณสามีนะครับจากนั้นก็เลยได้ยื่นของฝากให้กับพระเอกของเรานะครับทางด้านพระเอกของเราก็ได้บอกไปนะครับว่าผมป่วยขนาดนี้จะมีของฝากแค่นี้หรอครับทางด้านสามีนางเอกของเราก็เลยได้บอกนะครับว่าเรื่องค่าใช้จ่ายในการรักษาเดี๋ยวทางผมจะเป็นคนจัดการให้เองครับหลังจากพูดเสร็จสามีนางเอกของเราก็เลยยื่นบิลค่ารักษาให้กับพระเอกของเรานะครับแต่พระเอกของเราก็ไม่พอใจเหมือนเดิมเพราะว่าพระเอกของเราจะต้องหยุดงานนะครับเพราะว่าตัวมันเองไม่สามารถไปทำงานได้ขนาดงานบ้านหยิบจับเล็กๆน้อยๆพระเอกของเราก็ยังทำไม่ได้เลยพระเอกของเราก็เลยได้บอกกับทั้งสองคนนะครับว่าตัวมันเองเนี่ยจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดไม่ว่าจะยังไงก็ช่างเพราะว่ามันรู้สึกโมโหมากทางด้านสามีนางเอกของเราก็ได้กล่าวขอโทษแล้วก็ขอร้องให้พระเอกของเราไม่เอาเรื่องนะครับเพราะว่าทางครอบครัวนางเอกของเราเนี่ยก็ไม่ค่อยจะมีสตังค์แต่ว่าระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังเกลี้ยกล่อมให้พระเอกของเราเนี่ยไม่เอาเรื่องพระเอกของเราก็แอบมองนางเอกอยู่ตลอดเวลานะครับพอมันได้ยินนางเอกกับคุณสามีขอร้องมันเองก็เลยได้ยื่นข้อเสนอให้ว่ามันเนี่ยจะไม่เอาเรื่องแต่ว่าจะต้องให้นางเอกของเรามาช่วยทำงานบ้านของมันทั้งหมดเลยซึ่งนางเอกของเราก็ยังไม่ทันได้ให้คำตอบนะครับแต่ว่าทางด้านคุณสามีก็พยักหน้าให้นางเอกของเราก็เลยได้ตอบตกลงมาเป็นแม่บ้านให้นะครับพอตกมาตอนเย็นนางเอกกับคุณสามีก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยนะครับทางด้านคุณสามีก็เลยมานั่งขอโทษนางเอกของเราแต่ว่านางเอกของเราก็ได้บอกไปว่าไม่เป็นไรหรอกค่ะเพราะว่าฉันเองก็ไม่ได้ทำงานเดี๋ยวทำงานบ้านเราเสร็จเดี๋ยวฉันแวะไปทำงานบ้านเขาก็ไม่หนักหนาอะไรหรอกคุณเองก็ตั้งใจทำงานไม่ต้องมาคิดมากเรื่องนี้นะคะทางด้านสามีนางเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็เลยได้ขอบคุณนางเอกของเรานะครับเช้าวันต่อมานางเอกของเราก็ทำงานบ้านเสร็จสรรพเรียบร้อยเธอเองก็เข้ามาที่บ้านพระเอกของเราพอมาถึงนางเอกของเราก็ได้จัดการงานบ้านทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าระหว่างที่ทำงานบ้านอยู่พระเอกของเราเนี่ยก็มองนางเอกของเราแบบไม่ละสายตาเลยนะครับแล้วหลังจากที่ทำงานบ้านเสร็จนางเอกของเราก็จะขอตัวกลับแต่ว่าพระเอกของเราก็ได้บอกไป ว่าให้นางเอกของเราช่วยงานส่วนตัวอีกสักนิดนึงนะครับเพราะว่าแขนมันเจ็บซึ่งนางเอกของเราได้ยินแบบนั้นเธอเองก็รีบปฏิเสธเลยนะครับแต่พระเอกของเราก็ได้บอกไปว่าถ้านางเอกของเราไม่ยอมช่วยงานมันเองเนี่ยจะฟ้องสามีของเธอทางด้านนางเอกของเราก็เลยปฏิเสธอะไรไม่ได้นะครับนั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับซึ่งระหว่างที่กินเวลาอยู่นางเอกของเรากลับรู้สึกดีด้วยนะครับพอตกมาตอนเย็นนางเอกของเราก็ได้กลับมาถึงบ้านคุณสามีก็รีบเข้ามาถามนะครับว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างครับเหนื่อยหรือเปล่านางเอกของเราก็ได้บอกไปว่าสบายมากค่ะอีกไม่กี่วันเขาน่าจะช่วยเหลือตัวเองได้แล้วเพราะว่าวันนี้เขาอาการดีขึ้นมากแล้วค่ะทางด้านคุณสามีได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกโล่งใจนะครับจากนั้นทั้งสองคนก็เลยได้ชวนกันนอนหลับฝันดีนะครับเช้าวันต่อมานางเอกของเราก็มาที่บ้านพระเอกเหมือนเดิมนะครับพอมาถึงเธอเองก็รีบทำงานบ้านแล้วก็มาดูแลพระเอกของเราต่อนะครับซึ่งวันนี้พระเอกของเราไม่ได้บอกนะครับนางเอกของเราจัดการเองทั้งหมดนานแล้วครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับวันต่อมาทางด้านพระเอกของเราก็โทรหาสามีนางเอกนะครับว่าวันนี้นางเอกของเราน่าจะกลับบ้านดึกเพราะว่ามันเองมีงานให้นางเอกของเราช่วยทำอีกนิดหน่อยทางด้านสามีนางเอกของเราก็ได้บอกไปว่าไม่เป็นไรครับตามสบายเลยเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วยังไงเดี๋ยวผมเข้าไปรับครับทางด้านพระเอกของเราก็เลยได้ขอบคุณจากนั้นทั้งสองคนก็ได้วางสายนานแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับ2 วันต่อมาทางด้านพระเอกของเราเนี่ยก็หายเป็นปกติแล้วมันเองก็จะกลับไปทำงานแล้วนะครับทางด้านสามีนางเอกของเราเนี่ยก็ยิ้มแบบโล่งใจเลยนะครับก็เลยได้ขอบคุณพระเอกของเราที่ไม่เอาเรื่องทางด้านพระเอกของเราก็เลยได้บอกไปนะครับว่าไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าภรรยาของคุณเนี่ยดูแลผมดีมากเลยแต่ว่าวันนี้ผมจะขอยืมตัวอีกแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่ามีงานบ้านที่จะต้องเคลียร์อีกนิดหน่อยทางด้านสามีนางเอกของเราก็เลยได้บอกว่างั้นเดี๋ยวผมมารับแล้วกันนะครับจากนั้นมันเองก็เลยรีบเดินออกไปน่ะแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาแล้วก็ตัดจบลงนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ